ค่ะ มื้อนี้ก็มารับรถเด้อจ้า อยู่เสลภูมิ ลูกค้าสนใจรถส่งโบราณเด้อจ้า เอาไปเฮ็ดร้านกาแฟ เฮ็ดรถรับส่งนักเรียนก็ได้ สนใจก็แวะเข้าไปเบิ่งอยู่ร้านได้เด้อจ้า
รับส่งนักเรียนนั่นล่ะนี่ มันเลยบ่ได้ไปโรงเรียน
ตะกี้ก็รับส่งนักเรียนแม่นบ่แม่
แม่
โรงเรียนปิดโดน
ปิดโดนหลาย
ก็เลยได้จอดไว้เนาะจ้า
จอดจนว่าเบิดแบต คันอยู่เฮียนคันนั้นคือกัน แต่ว่าไม่แบตก็ต้องไปเฮ็ด
ลูกค้าสนใจก็แวะเข้าไปเบิ่งได้เด้อจ้า
ได้คูณเป็นตาหน่าย
จ้า
ที่นี่ไปไสนี่
จ้า จ้า
ที่มาพอมันที่มันก็ได้ห้วยห้วย อย่าไปใกล้งัวหน่อย
ลูกค้าสนใจก็แวะเข้าไปเบิ่งได้จ้า อยู่ร้านวิเชียรเซียงกงจ้า หรือโทรติดต่อหาเฮียเซียนก็ได้จ้า 0895722366 จ้า หรือติดตามผ่านทางช่องยูทูบร้านวิเชียรเซียงกง รถคันนี้เป็นเครื่อง 6BF เด้อจ้า
ห้วยห้วยอย่าไป อย่าไป
โควิดเป็นเหตุจ้า ได้จอด
มีแต่โควิดนั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้รับส่งโรงเรียนก็จอดจนว่าจั่งซี้ อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ บักน้อยๆ นั่น
แบตเมิดจ้า เพิ่นจอดโดน แบตเลยเมิด มื้อนี้เฮาก็สิลากกลับร้านเด้อจ้า ส่งคลาสสิกเลยจ้า
ว่างได้ได้ก็ขี่ มันบ่ได้เป็นหยังนี่ครับ
แบตมันเมิดจ้า <laughs> แบตมันเมิด เจ้าของเพิ่นว่าแบตมันเมิดก็เลยสิได้พากันลากกลับเลย